เราจะเป็น Brainrot อะไรบ้างทุกคนมาติดตามกันเลย วันแรกเราเป็นตาลาเล่ตาลาล่าทุกคน Brainrot ตาลาเล่ตาลาล่า ระวังสึนามิ เราจะต้องวิ่งหลบสึนามิให้ได้ เราได้ Brainrot ตัวนี้มาทุกคน เราจะต้องหลบสึนามิ และวิ่งไปถึงเส้นชัย เราก็จะได้ up level แล้วเราก็จะได้ Brainrot ใหม่ สึนามิกำลังจะมาแล้ว มันมีไข่ ทุกคนมีไข่ด้วย ดึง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 ไป โอเค รับมา เอ้ย จะเป็นไข่อะไรทุกคน นี่ได้มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย วิ่งตามเราด้วยเนี่ยน่ารักเชียว มีสัตว์เลี้ยงวิ่งตามนะทุกคน เราต้องวิ่งไปข้างหน้าสิ เรามัวเกเรอยู่ เรายังไม่ยอมไปนะสึนามิยังไม่มา เรายังกระโดดดึงดึง ซิมเพนซีนี่นี่ บานานี่นี่ ทุกคน ตอนนี้เราเป็น Brainrot ตัวนี้แล้วนะ เราเปลี่ยน Brainrot แล้วนะทุกคน ทุกคน โอ้โห มีสัตว์เลี้ยงวิ่งตามด้วยสึนามิกำลังจะมา เราต้องหลบไหม อุ้ยอุ้ยเราต้องวิ่งไปสิ อุ้ยเรามัวทำอะไรอยู่ มัวแต่เล่นอยู่ โอ้ย ทุกคนดูสิ ดูสิ เรามัวแต่เล่นอยู่ เราจะ up level ได้ยังไงเนี่ย มายังไง พ่อค้า เติมสินค้าแล้ว อุ้ย อุ้ย ขึ้นไปตรงนี้ โอ้ย อุ้ย อุ้ย กระโดดดึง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 เหมือน Banana Boat เลยทุกคน อู้อู้อยู่ตรงนี้เราต้องรอดแน่ๆสึนามิมาแล้วก็รอด ทุกคน ทุกคนอะดึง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 เย้เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ตรงไหนกัน โอ้ ตอนนี้เราเป็นตัวใหม่แล้วนะ โอ้ ดึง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  Brainrot เราเปลี่ยนไปแล้วทุกคน ดึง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 โอ้สึนามิมารอด ดู ดึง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 มันไปแล้วทุกคนสึนามิเรายังกระโดดดึงดึงอยู่ตรงนี้ อู้สนุกจังเลย เล่นแบบนี้ก็สนุกนะ แต่เราจะได้ up level อีกไหมเนี่ย โอ้ย ตอนนี้กลับมาระดับ6เอ้ย เอ้ย เป็นร้านค้า โอ้ โดนสึนามิ ตุยไปอีกแล้วทุกคน เราต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนสิ เราต้องหลบให้ได้ ตอนนี้อยู่ระดับ3สึนามิระดับ3ทุกคน โอ้ ข้างบนมีเบอร์เกอร์ อร่อยไหมเนี่ยงำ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 ดูกระโดดลงไปแล้วทุกคน ไปแล้วไปแล้ว ดึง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 สึนามิกำลังจะมาอีกแล้วสึนามิรอบนี้ระดับ8อุ้ยเราต้องขึ้นข้างบนอู้ไม่ทันทุกคน ตุยอีกรอบ โดนสึนามิอีกแล้ว เฮ้ เฮ้ Brainrot เรา เฮ้ เอ้ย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  เราต้องวิ่งขึ้นมาตรงนี้เราถึงจะรอดเอาไหมเอาไหม ดึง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  ดึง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  สึนามิกำลังจะมาแล้ว ดึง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  Brainrot เราใกล้จะเปลี่ยนแล้วนะทุกคนโอ้ยต้องขึ้นข้างบนโอ้ยตกลงมาโอ้ย โอ้ ไม่รอดโอ้ยโอ้ยมุดเข้าไปในต้นไม้ มุดเข้าไปในพุ่มไม้ทั้งนั้นเลย ดึงดึงดึงโอ้ยไปแล้วสึนามิกำลังจะมาเราต้องขึ้นที่สูงอย่างไวอุ้ยตกลงมาเอาขึ้นไปไหมขึ้นไปไหม รอดไหมรอดไหมรอดไหมอู้รอด เกาะอยู่ทุกคนเกือบตุยเกือบหล่นลงมานี่ เราต้องขึ้นไปตรงนี้ใช่แล้วนี่ไง ดูสิตอนนี้เราอยู่ระดับ9เราเหมือนเพื่อนเลยตอนนี้ อู้ Brainrot เราเหมือนกันเลยเธอ ดึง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 ว่าไงเธอขอแกล้งหน่อย ดึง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 สึนามิจะมาอีกแล้วอุ้ย จะมาอีกแล้วเหรอโอ้โอ้ไปแล้วเราอยู่ตรงนี้เราปลอดภัย ปลอดภัยดีนะเรา ดึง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 โอ้ยเธออ้าว Brainrot เธอหายไป เอ๊ะแล้วของเราล่ะ รางวัลโอ้ รับรางวัลอีกแล้ว สึนามิมาอีกแล้ว ดึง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  ดึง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  นี่มีเพื่อนมาแล้ว3 คน อ๋อมารับชัยชนะ Brainrot เราจะเป็นอะไรนะต่อไป Brainrot เราต้องเปลี่ยนไป ถ้าแถบตรงนั้นเต็มก็จะเปลี่ยน Brainrot ให้เรานะทุกคน นี่คอยดูคอยดูคอยลุ้นว่า Brainrot เราจะเป็นอะไร ตอนนี้รับรางวัลก่อน นี่อุ้ยนี่ไง บึ้มบึ้มปัตตปิมอุ้ยทุกคนตอนนี้สึนามิระดับ8ตอนนี้เราเป็น Brainrot บึ้มบึ้มปัตตปิม อู้สึนามิมาโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเราวิ่งไม่ทัน ไม่รอดโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้านค้าไม่เปิดโอ้ยตรงนี้น่าจะเป็นร้านค้านะหลบตรงนี้จะรอดไหม ทุกคนอุ้ยรอดสึนามิไปแล้ว มาซะดีๆบึ้มบึ้มปัตตปิมเราไปกันต่อ ดึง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 สึนามิจะมาอีกแล้ว อุ้ยเราตุย ทุกคนเราตุย เราวิ่งไม่ทัน เรามัวแต่เล่นยังไงเมื่อกี้ สึนามิจะมาอีกแล้วเหรอ เราซื้อไข่มาทุกคนจะเป็นไข่อะไรนะ ซื้อไข่อีกแล้วเรา เปิดเลยเปิดเลยดึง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  เรายังเป็น บึ้มบึ้มปัตตพิมตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่3ตัววิ่งตามตูดแล้วนะ น่ารักเชียวนะ ไปเลยไปเลยบึ้มบึ้มปัตตพิมนำทีมโดยบึ้มบึ้มปัตตพิม ดึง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 อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> โดนอีกแล้วสึนามิมาแล้วเราไม่หลบนั่นเองทุกคน ก็เลยไม่รอด นี่ไงเราต้องขึ้นมาข้างบนนี้ รอดแล้วเรา รอบนี้เรารอด ดึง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  โอ้โห โอ้โหโอ้โห เรานี่ซุกซนไม่เบานะมันมาอีกแล้วทุกคนตรงนี้เป็นเหมือนเรือเลยนะรู้สึกปลอดภัยดี แต่เราไม่ไปตรงนั้นนะ ต้องชัยชนะต้องรับชัยชนะ เรามัวแต่เล่นตรงนี้ทุกคนสึนามิจะมาอีกแล้ว ดึงดึงดึงแล้วว่ามันสวยดีเราก็เลยขอเล่นตรงนี้หน่อยดูสิมันเหมือนใบไม้หรือมันเหมือนเรือ มันสวยดีนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่ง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 อุ้ยเพื่อนวิ่งเร็วมากเลยอู้เรียบร้อย มาถึงตรงนี้เราก็จะได้ชัยชนะแล้วก็จะได้ ถ้วยทองนะทุกคน อุ้ยอุ้ยเพื่อนเหมือนเราเลยบึ้มบึ้มปะตะพิม ดึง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 ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไร ทุกคน สึนามิจะมาอีกแล้วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะรอดไหมรอบนี้เป็นยังไงจะเป็นยังไงรอบนี้โอ้ Brainrot เราเปลี่ยนไปแล้วทุกคน Brainrot เราเป็น ทิปปี้ท็อปปี้ตอนนี้เราเป็น Brainrot ทิปปี้ท็อปปี้นะทุกคนดึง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 อุ้ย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 เราจะวิ่งไวไหมเราจะวิ่งไวไหมอุ้ยอุ้ยเก็บเพชรโอ้ยเราลืมเก็บเพชรอุ้ยทุกคนเราเก็บมาได้ด้วยแหละเราเก็บเพชรได้ด้วยขึ้นไปขึ้นไปเย้ เย้เรียบร้อยเรียบร้อยเราได้เพชรมาด้วย อุ้ย รอบนี้ไม่รอดสึนามิโดน ตุยไปแล้วทุกคน วิ่งไม่ทัน ดึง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 โดนสึนามิเงี้ยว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 สึนามิจะมาใหม่ ตอนนี้เรา rebirth ใหม่นะทุกคน ทิปปี้ท็อปปี้โอ้สึนามิมา มาไม่ถึงตรงนี้นะ เอาใหม่เอาใหม่วิ่งไปวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยโอ้เราจะขึ้นตรงนี้นะทุกคนอุ้ย เอาเลยไปแล้วอุ้ยขึ้นไปขึ้นไปเก็บเพชรเก็บเพชรนี่แน่ตอนนี้เราเก็บเพชรตอนนี้เราขยันเก็บเพชรนะ เรียบร้อยอุ้ยตกลงมา ตกลงมาเจอสึนามิพอดี อุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น นี่เรียบร้อย เรียบร้อยสึนามิจะมาอีกแล้วทุกคน อุ้ย เราจะรอดไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยต้องวิ่งวิ่งให้ทันวิ่งให้ทัน โอ้ยวิ่งไปทางน้ำ ทำไมเราไม่ดูตามาตาเรือบ้างเนี่ย ทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ อู้รอบนี้ เราจะเปิดหีบนี่ไง เราเปิดได้แล้ว โอ้มีเพชรด้วย เก็บเพชรเก็บเพชรแฮ่ เพื่อนไม่ทันเรา เราวิ่งไวกว่า โอ้ยสึนามิมาด้วย ลืมดู ตกใจ วิ่งไม่ทันเลย ดึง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 สึนามิจะมาสึนามิระดับ7อุ้ยเก็บเพชรนี่ไงอุ้ยอุ้ย เราได้เพชรแล้วทุกคน อุ้ยวิ่ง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 ทุกคนทุกคนเราจะทันไหมอุ้ย อุ้ยดูเพื่อนวิ่งแล้วอุ้ยเจอหีบอุ้ยเราว่าเราจะมาเอาหีบตรงเนี้ยทุกคนเราว่าจะมาเปิดหีบโดนน้ำสึนามิก็มา ตุยอีกแล้วเรา ไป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 ต่อไปต่อเราต้องมาเพชรนี่ได้อีกแล้วทุกคนเราได้เพชรมาอีกแล้วช่วงนี้เราก็จะขยันเก็บเพชรเปิดหีบไปนะอุ้ย ขึ้นมาตรงนี้เราจะรอดนะนี่เราต้องรอดแน่นี่ไงมีเพื่อนด้วย ฉลาดนะเพื่อนขอบคุณนะเราก็มาตามเพื่อนนั่นแหละอุ้ยมีเพชรมีเพชรอู้ มีหีบมีหีบ เฮ้ยเก็บหีบเอ้ยเพชรเพชรเพชรเก็บเพชรอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสึนามิมา <laughs> ทุกคนไม่รอดมัวแต่เก็บหีบเก็บเพชร โดนสึนามิซัดไปเลย โอ้ my gosh เนี่ยเพื่อนไปแล้วนู่นน่ะอุ้ยหีบอุ้ย เราได้มาทุกคนเราได้หีบมานะเจ๋งปะล่ะอุ้ยเพชรเพชรเพชรอุ้ยเก็บอู้ แล้วมัวแต่เก็บเพชรเห็นไหมทุกคนโดนสึนามิซัดตลอดเลย เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยเราวิ่งผ่านมาเราลืมเก็บ ใช่ไหม เอ้ยตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีกโอ้ยระวังรถชนโอ้ยสึนามิมา อีกแล้วโดนซัดอีกแล้วทุกคน โอ้ หลายรอบทุกรอบเลยอ้าวอุ้ยหีบ หีบอยู่ตรงนี้โอ้ สึนามิมาระดับหนึ่ง อุ้ยเพชรเพชรเพชรเก็บ เรียบร้อย โอ้ โดนซัดอีกแล้วทุกคน โดนสึนามิซัดอีกแล้วคุ้มไหมเนี่ยเราอุ้ยเพชรเรียบร้อย เราไวกว่า ขึ้นไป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  ดึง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  เฮ้รอดคราวนี้เรารอดเก็บเพชรแล้วก็วิ่งขึ้นมา อึ๊บลงไปไหม ไปหาเพชรใหม่เอออยู่ตรงไหนนะ ไปเลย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  ไปเลยเอ้ยทำไมไม่มีอ่ะรอบนี้ไม่เห็นมีเพชรมีหีบอะไรบ้างเลยอุ้ยสึนามิมาโอ้ยไม่ทันเลยทุกคน โดนซัดเต็มเต็มอีกแล้ว โอ้ย ของมาตรงนี้คืออะไรเนี่ย ทุกคน Brainrot เราเปลี่ยนอ๋อยังไม่เปลี่ยนทิปปี้ท็อปปี้เหมือนเดิมนะ Brainrot ไม่เปลี่ยน เอ้ยดึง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 แต่เราต้องยกเพื่อเลเวลเราจะได้ up นะทุกคน ไปเลย เมื่อกี้เรามาแต่เก็บเพชรเก็บหีบนะ เฮ้ สึนามิจะมาอีกแล้วทุกคนอุ้ย ดึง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 โอ้ สึนามิซัดไปแล้ว สึนามิระดับ6ทุกคนโอ้ สึนามิมาโอ้ โดนเต็มเต็ม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในทะเลทรายเหรอ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเป็นแบบนี้นี่โอ้ย โอ้โอ้ my god ดูทุกคน Brainrot อะไรเนี่ยดูทุกคนข้างบนเป็นเหมือน รูปโลกอะเป็นเหมือนวงแหวน เอ๊ะแปลกดีเหมือนกันนะ ของเรายังทิปปี้ท็อปปี้อยู่นะ สึนามิจะมาถึงแล้วทุกคน อะดึงดึงดึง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 อู้มาเลยมาเลย สึนามิมาไม่ถึงแล้วนะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงสึนามิจะมาอีกแล้วสึนามิจะมาอีกแล้วโอ้เราชอบจังเลยอะมันสนุกจังเลยนะเนี่ย น่ารักจังเลยนะเนี่ยทุกคนดูสิ 80% แล้วอะดึงดึงดึงโอ้ยโอ้ยเพื่อนก็ยกเอ้าเอ้าโอ้ my god เอ้ยว่าไงเพื่อนสนุกไหมโอ้ยกเข้าไปยกเข้าไปสึนามิกำลังจะมาแล้วสึนามิระดับ5มันจะมาแล้ว เอ้า มันไม่มาเหรอเอ้ยมาแล้วหนึ่งโอ้ยมันแค่น้อยนิดนะกระจิตริดมันไปแล้ว โอ้ทุกคน90 Brainrot เราใกล้จะเปลี่ยนแล้วโอ้ทุกคนลาลีลา ลีลีลาเลีย โอ้ทุกคนทุกคนของเราเปลี่ยนแล้วลีลีลาลี โอ้โหโอ้โหตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะทุกคนมาดูเร็วโอ้โห ข้างหน้ามันเป็นอะไรนี่ลีลีลาลี สึนามิมาอีกแล้ววิ่ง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 โอ้เพื่อนขึ้นมาก่อนเราแล้วอุ้ยเพื่อนเป็นแบบนก ด้วยอ่ะนกอะไรน่ารักจังเลยโอ้ มันบินได้ด้วยอ่ะกางปีกบิน เฮ้เพื่อนของเราก็บิ๊กเบิ้มนะ อย่ามาใกล้เรานะของเราเหมือนหมูเด้งนะดูดิบิ๊กเบิ้มเลยอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงวิเป็นช้างอะลืมไปเป็นรูปช้างทุกคน ดึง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 อุ้ยช้างใส่รองเท้า ดูสิเท่มากเลย แต่ดูข้างหลังเหมือนฮิปโปโปเตมัสเหมือนหมูเด้งนะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวซึนามิมาดึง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 อาจจะขึ้นช้าหน่อยนะเพราะเราตัวโตตัวหนักนะทุกคน อู้ อู้ตรงนี้เป็นทะเลทรายนะทุกคน อุ้ยเอาลงมาข้างล่างโอเค เอ๊ะทำไมไม่มีเพชรไม่มีหีบ ขึ้นไปไหมขึ้นไปไหมซึนามิมาเอ้ย ทุกคนโอ้ยกระโดดลงมาใหม่โอ้แอก <laughs> พลาดท่า สึนามิจะมาแล้วสึนามิจะมา เราต้องไปหลบที่ไหนเนี่ยเอ้าไปตรงนี้อันนี้คืออะไรหีบแดงทุกคน หีบแดงแต่ว่าข้างในมีอะไรโอ้ยทำไมเราจับไม่ได้ โอ้ยสึนามิพัดไปแล้วไปต่อไปต่อแล้วอุ้ยมีเพชรเพชรอุ้ยเพื่อนชิวต่อหน้าต่อตาเราเลยนะเนี่ย เพื่อนเร็วจังเลยเราวิ่งไม่ทันสึนามิมาหลบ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  หลบตรงนี้ก่อนเรา โอ้โห เรายังเป็นลีลาลีลาอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน สึนามิระดับ2อุ้ยเพื่อนเปลี่ยนเหมือนเราเลยเพื่อนก็เป็นช้างเหมือนเรานะ ดูทุกคน โอ้ my god my god สึนามิจะมาแล้ว สึนามิกำลังจะมา ใช้น้ำยาชัยชนะ10 ขวดโอ้ต้องใช้น้ำยาเพื่อที่จะได้รับชัยชนะ ต้องใช้น้ำยาเพื่อที่จะได้รับชัยชนะนะทุกคน โอ้ต้องใช้ถึง10 ขวดเลยเหรอดึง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 สึนามิกำลังจะมาแล้วทุกคนระวัง เราอยู่ข้างบนหายห่วง สบายมากเป็นช้างใส่รองเท้าโอ้ยอย่างเท่ ดึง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 ลีลาลีลา เอาเราวิ่งไปหา แล้วก็จะไปหาเพชรหาหีบนะทุกคนมันไม่มีอ่ะ มันไม่เหมือนเมื่อกี้โอ้ยทำไมออกจากร่างแบบนี้แล้ว โอ้โหโอ้โหสึนามิจะมาอีกแล้วนะเราต้องขึ้นข้างบนแล้วนะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้าจังเลยกระดึบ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 โอ้ก็จะขึ้นมาได้โอ้ยหนักมากเลยเฮ้ยทุกคนเราเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยน เป็นหลอด ลาเวก้าซัตโนซัตเทริตาอุ้ยทุกคนมันสวยมากเลยนะอุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยสึนามิมาหลบโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดไหมรอดโอ้ ตกลงมาอุ้ยขึ้นไม่มาโอ้ยไม่รอดทุกคนไม่รอดไม่รอดโดนซัดจนได้โอ้ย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  ทำไมมันรุนแรงขนาดนี้นี่ อันนี้คืออะไรเข้าได้ไหมไม่ได้ออกมา หลบอยู่ตรงนี้โอ้รอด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 ทุกคนเรารอดอยู่นะ เฮ้ยนั่นน่ะมันก่อพายุแล้ว สึนามิจะมาอีกแล้วนะ โอ้เราต้องวิ่งขึ้นข้างบนนี้ โอ้ดึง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  โอ้ รอดเราอยู่ตรงนี้สบายมาก แต่ต้องวิ่งขึ้นมาให้ทันนะเอ้ามันจะมาอีกแล้วนะสึนามิ ระดับ7อุ้ยเราเก็บเพชรได้เราเก็บเพชรได้ทุกคนเออดึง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 โอ้ย <laughs> ตุย ขึ้นไม่ถึงอะโดนซัดก่อน เฮ้ เพชรอยู่ไหนเนี่ย ดึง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  ขึ้นมาตรงนี้โอ้ยเหมือนพีระมิดเลยนะโอ้ยโอ้ยรอดไหมเฮ้รอดด้วยทุกคนเจ๋งปะล่ะ ไปเลยไปเลย มันจะมาอีกแล้วนะสึนามิจะมาอีกแล้วนะเฮ้ยขึ้นมาอีกโอ้ อุ๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าให้หล่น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 เพื่อนก็ตามเรามานะฮีไปแล้วสึนามิไปแล้วไปต่ออุ้ยเพชรชี้เรียบร้อยตอนนี้เราได้เพชรมา13ดึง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 อู้ <laughs> เพื่อนก็ขึ้นตามเรานะทุกคน ดูสิ มีเพื่อนแล้วเรา ดึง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 อยู่บนยอดนี่แหละไม่รู้เขาเรียกยอดอะไร ดึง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  อู้อู้สึนามิมาจะมากี่รอบแล้วก็รอด เห็นไหมล่ะ ดึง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 โอ้เรามองหาเพชรนะอุ้ยนั่นไงใช่ไหม เอ๊ะหรือว่าเราตาฝาด มองไปรอบๆหาเพชรหาเพชรอู้ ดูของเพื่อนอุ้ย โอ้โหโอ้โห เมื่อไหร่ Brainrot เราจะเปลี่ยนเนี่ยสึนามิจะมาแล้ว Brainrot เรายังไม่เปลี่ยนง่ายนะทุกคนต้องให้ 100% ก่อน อุ้ย โอ๊ยก็จะเปิดหีบซะหน่อยไม่ทันเลยโดนสึนามิซัด นู่นหีบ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  เอา เพชรเพชรเพชรเรียบร้อยเก็บเพชรเก็บหีบ ดึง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 ปีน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  รอดจนได้ รอดแล้วเรา เราเจอหีบเราเจอหีบทุกคน ดึงดึงดึง เราอยู่ตรงนี้แหละปลอดภัย สึนามิกำลังจะมาแล้ว เย้เรารอดเรารอดทุกคนเรารอด โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดึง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 อุ้ยอุ้ยวิ่ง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 เราจะมัวเล่นไม่ได้นะสึนามิกำลังจะมา ฮี่ชนะแล้ว เห็นไหมล่ะ วิ่งไว หลังๆมาเราวิ่งไวนะ เราจะมาโอเอไม่ได้ ไม่งั้นโดนสึนามิซัด อุ้ยเราเจอหีบ โอ้ยโดนซัดจนได้ สึนามิมักจะมาพร้อมหีบ หรือหีบมักจะมาพร้อมสึนามินะ <laughs> เราก็จะโดนสึนามิซัดตลอด โอ้ยเราได้10เหรียญทอง เอ้ยไม่ใช่ เราได้10ถ้วยทอง โอ้ยโดนซัดอีกแล้วทุกคน ดีดาดีดาดีดา ดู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  กระดึบกระดึบกระดึบ ทุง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 โอ้ รอดรอดรอดสึนามิมาเรารอดทุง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  ทุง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  นี่เราชิวหีบมาแล้วหนึ่ง โอ้เพื่อนเร็วมากหนึ่งเราถึงแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วเราใกล้จะเปลี่ยนเป็นหลอดแล้ว ดึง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  ดึงดึงทุ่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 ง ทุ่ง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 สึนามิมา รอดเพราะเราอยู่ข้างบนเฮ้ ทุ่ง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  ทุ่ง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 อุ้ยระดับ4อุ้ย ทุกคนเราจะเป็น Brainrot อะไร อู้นี่ไง Brainrot ของเรา ว้าวมันเท่มาก ทุกคนมันเท่มาก